วัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีซทุกๆท่านเลยนะครับในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับซีรีส์ เอส บี เอส อยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นคำถามที่ผู้อ่านเนี่ยถามอาจารย์โอดะไปนะครับว่าคือเขาเนี่ยชอบบรรยากาศของหมู่บ้านเอลบาฟมากเลยนะมันมีประเทศหรือว่าเมืองไหนที่มันเป็นแบบว่า reference หรือว่าเมืองที่เป็นต้นแบบเนี่ยนำมาใช้ในเอลบาฟหรือเปล่านะครับตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าผมดีใจมากเลยนะที่ได้ยินว่าการออกแบบเอลบาฟที่มันใช้เวลานานเนี่ยคือมีคนชอบแบบนี้ใช่ไหมต้องขอบคุณมากเลยส่วนใหญ่ต้นแบบนั้นเนี่ยแน่นอนว่าตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยเขาจะอ้างอิงมาจากอาคารในยุคไวกิ้งนะครับในยุโรปเหนือหรือสแกนดิเวเนียนะครับซึ่งเป็นประเทศหลักเลยนะจากนั้นอาจารย์โอดะก็จะจินตนาการถึงวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิศาสตร์ให้มันมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็คือหมู่บ้านเดียวกันกับที่ปรากฏขึ้นมาในเล่มที่ แปดสิบหกใช่ป่ะที่บิ๊กมัมไปอยู่ในหมู่บ้านเอลบาฟแหละแต่ตัวของอาจารย์เนี่ยเขาวาดจากมุมที่มันไม่สามารถที่จะแสดงให้เห็นว่ามันอยู่บนต้นไม้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เขาก็ยินดีต้อนรับสู่เอลบาฟใช่ไหมซึ่งนี่ก็คือการบอกของอาจารย์โอดะแต่ก็ต้องบอกว่าวันพีซเนี่ยคืออ้างอิงจากสถานที่หลักในโลกความเป็นจริงเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นวาโนคุนิเนี่ยก็อ้างอิงมาจากญี่ปุ่นใช่ป่ะปราสาทโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นโคลอสเซียมนะครับที่อยู่ในเดสโรซาเนี่ยก็มาจากโคลอสเซียมที่อยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลีแล้วก็ยังมีอีกหลายสถานที่เลยนะที่ในเรื่องวันพีซเนี่ยคืออ้างอิงมาจากสถานที่ที่มีอยู่จริงในโลกของความเป็นจริงนะครับ